สวัสดีครับท่านผู้ชม เอ่อ <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่นี้สวนข้าวตู ภูข้าวภูข้าวฟ่างนะ แต่ว่า <laughs> บ้าน ไอ้สวนสนอะไรนะ บ้านสวนชมวิวรีสอร์ทตรงนี้เขาปิดปรับปรุงนะอยู่ข้างๆเลย เดี๋ยวเราจะถามตรงนี้ก่อนว่า อืม เราจะยังไงนะ ตรงนี้มันเป็นที่พักหรือเปล่าหรือว่ายังไง ใช่ไหม นี่เป็ดด้วย โอ้สวยมากเลยเธอ เธอดูดิ เออ นี่ไงที่ห้อง อืม อืมเธอเดินไปขอเขาเลย เออเข้าไปเลย อืม ใช่โอ้สวยมากเลย โอ้โหท่านผู้ชมอะ วิวสวยมากเลย เอาไปเนี้ย อ่า โอ้โหครับสวยฮะสวยสวย โอ้สวยกับเขาค้อเลยนี่ มีลานกางเต็นท์มีที่พัก นั่นไงเขาเขาก็มาพักนะฮะ เออสวยฮะสวยโอ้บรรยากาศดีมาก แล้วต้นไม้ที่มันเป็นรูปหัวใจอยู่ตรงไหนอะ <laughs> นั่นเหรอเราเดินไปตรงนั้นมองได้บ่ เธอว่าไหม โอ้โหสวยมากเลยครับท่านผู้ชม เดินไป เดี๋ยวรอคนเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูบรรยากาศกัน โอ้สวยมากเลย ไอ้สวนสนมันอยู่ตรงนี้นะไอ้ บ้าน ชมอะไร ที่มันมีต้นไม้รูปหัวใจฮะ แต่ดูบรรยากาศตรงนี้ตรงนี้เปิดอยู่ โอ้สวยฮะ สวยมาก อืม อืมพระอาทิตย์กำลังจะตก สวยมากเลยตรงนี้ แต่จะบังตรงนี้นิดหนึ่งนะ สวยฮะสวยสวยไม่ต้อง เดี๋ยวเดินไปดูข้างล่างนี่นะต่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดินดูข้างล่างนะฮะ โอ้โหรถขับลงไปได้ เขาลงไปตรงไหน ฮะ อ๋อ อยากซื้อเลยดิ เออก็โอเคอยู่นะ อืม อืมสวยครับ อ๋อนี่ไงทองลง เป็นเป็นสวนนะ มีต้นทุเรียนเนี่ยครับ ต้นทุเรียนอะไรเนี่ย นี่ต้นเงาะต้นเงาะ ต้นเงาะต้นทุเรียนนะ เออมีลานกลางเต็นท์ด้วย นี่ไงเขาปิดไว้ใช่ไหมตรงนั้นอ่ะ ตรง อาจจะไม่ได้กลับ โอ้โหครับท่านผู้ชม ไม่ถ่ายเนาะ อืมอากาศเย็นเนาะ
ลูกกามาอะไรยังกันลงเบียด อ๋อไม่รู้กันได้ใช่ไหม เออเออเออไม่เคยรักแบบมีงานนะ อืมอืมอืมแล้วตอนเย็นละเย็นกลับปืนนี่ ห้าแต่เลยจุ๊บ
อันนี้หรือเปล่าต้นที่มันเป็นรูปหัวใจแต่ไม่ใช่อันนี้
ก็เป็น อันนี้ไม่ใช่มันจะมีเหมือนอันเนี้ยล้อมรอบอยู่ เออ
อืมก็ให้แต่ไปส่งก็ได้อืม
พี่ถามคนนั้นได้ไหม เธอไม่ถามนะปะ เขาน่าจะเป็นคนพื้นที่ มาไหม ไม่ครับมาดูบ้านนะจ๊ะ
เออนี่คือต้นอะไร
อืม นี่ต้นลำไย อันนี้ต้นอะไรกำลังเป็นดอกอันนี้ไม่รู้ เออกำลังเป็นดอกสวยเลย
เป็นเล็กเป็นเล็กๆอย่างนี้
โอ้ ถึงมาคนเดียว สองคนเต็นท์อยู่บิ๊กซีเหรอ เดี๋ยวผมไปถามทางลุง ลุงครับลุงสวัสดีครับ ลุงครับไอ้ต้นไม้ที่มันเป็นรูปหัวใจอยู่ตรงไหนฮะ เขาปิดเหรอครับ
เขาปิดเขา โควิดรอบแรกอ่ะก็สองปีกว่าเขาเป็นมาคนมาเช่าทำไง เขาอยู่กรุงเทพแล้วก็เลย
อ๋อ
เนี่ยบังอยู่เนี่ย
อ๋อก็เลยปิดเลย
ปิดไปเลยแล้วตรงต้นหัวใจมันตาย
อ๋อครับ
มันแห้งไปเลยตรงหัวใจน่ะ
อ๋อแห้งเลยนะครับเนี่ยฮะอยู่อยู่อยู่ตรงนี้
อ่าต้นสตอมันบังอยู่เนี่ยหลังหลัง
อ๋อเหรอ
กอไผ่ตรงนี้มันบังอยู่
อ๋อครับเราก็เลยไม่เห็นเลยนะ <laughs> จะมาถ่ายรูปซะหน่อย
ไม่เห็น อ๋อมันก็ไม่เป็นรูปหัวใจแล้วเพราะมันมันแห้งไปเลย
อ๋อครับผม
กิ่งมันแห้ง
ตั้งแต่สองปีแล้ว
โควิดรอบแรกอ่ะเขาทำไม่ได้เลยเขาเป็นลูกน้องเขาเป็นเขมรกับพม่า
อ๋อ ครับ อ๋อ
เขาก็ปิดพอปิดก็ปิดยาวเลย
ครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเปิดอะไรตอนไหน
อ๋อเขาเขาเลิกสัญญาไม่ไม่ใช่เลิกสัญญาเขารอหมดสัญญาปีหกห้า เขาขนของออกไปหมดแล้ว
อ๋อ
แอร์ไหมเนี่ยเขาถอดออกไปแล้ว
อ๋อครับอ๋อ
บ้านนี้ก็เป็นของเจ้าของที่นะ
อ๋อ
แต่ผม
ก็คือพื้นที่ที่เขาล้อมไอ้นี้ไว้นี่ใช่ไหมครับ
อ่านี่ของผมล้อมไว้เพราะมันเป็นส้วมข้างหลังก็เลยมันดูไม่สวยงามเพราะมัน
อ๋อล้อม อ๋อครับ
มันที่มันติดกัน
อืมครับ
ก็เลย เอาฉากมาบังไว้
ครับอ๋อตรง
แล้วบ้านนี้ก็จะเป็นของเจ้าของที่ บ้านดวงดาวก็ยกมาลงมาลงครับ
อ๋อ ครับ
เขาก็รอหมดสัญญา แต่เขาไม่มาทำละเขาเป็นผู้รับเหมาเนาะเขาก็รับเหมาไปเรื่อยๆไม่ใช่คนพื้นที่ครับ
อืม ครับ อ๋อเขาไม่ใช่คนพื้นที่ แต่แต่ของลุงคือตรงนี้ใช่ไหมฮะ
เจ้าของก็คนคนในตำบลนี้แหละ
อ๋อครับ แล้วอันนี้เราไม่มีข้อมูลเลยมันที่พักอะไรยังไงครับ ถ้าถ้าเป็นของลุงเนี่ยใช่ไหมฮะที่
ใช่ครับ
เป็นหลังนะฮะเช่าเป็นหลัง
เป็นหลังหลังนี้สี่คนอยู่หน้าหน้าวิวเลยวิวมันจะร้อยแปดสิบองศา
อ๋อครับ
หลังนั้นจะที่อยู่ที่สองพัน
อ๋อ
เป็นสองเตียงข้างในเป็นห้องแอร์ทั้งหมด
สองพันครับ ครับ
ห้องน้ำเครื่องทำอุ่นแอร์ทีวี
ครับ
นี่ก็หลังละพันสอง
อันนี้นะ อ๋อ
เป็นห้องห้องเดียวแล้วก็เตียงเดียว แล้วก็มีระเบียงข้างหน้าห้องห้องน้ำในตัวหมดทั้งหมด
ครับ อ๋อ
หลังใหญ่นี้เราจะเริ่มที่ห้าพันสิบห้าคนพร้อมอาหารเช้าคือราคานี้พร้อมอาหารเช้า
อ๋อ ครับ อ๋อประมาณเช้า
หลังใหญ่ก็จะพิเศษหน่อยมันข้างบนจะเป็นในห้องสิบสิบห้าคนเป็นเตียง เตียงสองคนมั่ง
อ๋อ
มันรวมสิบห้าเตียงชั้นล่างนี่จะมีสามเตียงเตียงนอนได้สี่คนก็เป็นห้องแอร์
ครับ
และ ใต้โล่งๆที่ก็เป็นที่จัดเลี้ยงและพร้อมคาราโอเกะ
อ๋อ
สิบห้าคนห้าพัน
อ๋อ ครับ
ถ้าเกินก็คิดหัวละสามร้อยห้าสิบ
อ๋อ
สิบหกคนสิบเจ็ดคนอ่ะสิบเจ็ดคนก็ เป็นห้าพันเจ็ดเนี่ยอย่างนั้นพร้อมอาหารเช้า
เอาอาหารเช้า
และพร้อมคาราโอเกะ
อ๋อครับ แล้วอ่าพวกกางเต็นท์อย่างนี้นะฮะ
กางเต็นท์เองเขาเต็นท์มาเองคิดหัวละร้อยคิดเป็นหัวหัวละ
อ๋อคนละร้อยเลย
ต้องเอาเต็นท์มาเองนะเราไม่มีเต็นท์ให้
ครับก็อาหารก็
ก็ดูแลเองส
ดูแลเอ่ง
วนใหญ่เขาจะเตรียมมาปิ้งย่างเองอะไรเอง
อ๋อครับเฉพาะเต็นท์นะครับ
ครับ
อันนั้นก็เหมือนกันใช่ไหมฮะ
อ่าอันนั้นเขาก็เอาห้องไว้ห้องนึงเขาบอกเผื่อลูกเขา
อ๋อ
ไม่นอนนี่เขาซื้อเต็นท์ใหม่เขาจะลองเต็นท์
ครับ <laughs> ก็เลยกางเต็นท์ครับบรรยากาศครับผม
หาที่กางเต็นท์ เขาก็จองไว้ห้องนึง
อ๋อครับผม แล้วครับ
ไอ้ห้องห้องใต้นั่นคือห้องละพันพร้อมอาหารเช้า
อ๋อเหมือนกันครับ
มีสองห้อง ใต้ชานชมวิว
ครับ
แต่ถ้าว่า อ่า คนอื่นก็จะขึ้นไปไม่ได้ก็จะให้คนที่เช่าอยู่ข้างล่างขึ้นไปได้ถ้า
อ๋อ
ช่วงกลางคืนนะนะช่วงคนเข้านอนแล้วก็คนอื่นก็เข้าไม่ได้
อ๋อครับ ครับผม
เดี๋ยวเขาจะไปนั่งทานอาหารข้างบนนั้นกันก็แขกที่จองข้างล่าง
ครับผม ลุงเดี๋ยวขออนุญาตไปดูต้นอันนี้นิดนึงนะครับ
อ่าได้ครับลองลองลองไปส่องดูอ่ะ
<laughs> ลองไปดู เดี๋ยว
มันจะมี
ไปดูนี่
มี มีเวทีเอมีอะไร
นี่เหมือนไอ้นี่ฮะพื้นตัวนี้
พื้น อ่าพื้นอย่างเงี้ย
ครับ
รอบต้นต้นไม้นะแล้วก็มองดูมันแต่มันเป็นรูปหัวใจก็
อ๋อครับครับ <laughs> เดี๋ยวลองไปดูนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราได้มา
รกมาก
<laughs> รกมากครับ
รกมาก
เจ้าของเขาแบบ หมดสัญญาแล้วก็ปล่อย
ปล่อยไปสองปีเนาะ
ปล่อยครับปล่อยไว้สองปีเลยครับ ก็ไม่มีแล้ว โอ้เนี่ย อ๋อนี่ไงเธอ นี่นี่ฮะท่านผู้ชมฮะ โอ้ตรงนี้ไม่มีแล้วนะ น่าเสียดายเนาะ
บ้านก็ยังมี
อืมบ้านก็ไม่ได้แล้ว มองไม่เห็นแล้ว เธอตรงนี้มันหลังเนี้ยหน้าตรงนี้สี่พัน มีสองห้องสองเตียง แต่อันนี้พันสอง
อันนี้เหรอ
เออมีเตียงเดียว ได้ไหม ได้เลยเนาะมองไปก็สวยอยู่ มันก็ถูกกว่ากันตั้งเยอะเนาะ
ที่ยังก็ทำเป็นบ้าน
เออ อ๋อ อุ๊ยมีคน ไม่เห็นแล้วล่ะ ท่านผู้ชมมันไม่เห็นหรอครับ ไม่เห็นเนาะน่าจะเป็นต้นนี้หรือเปล่า มันไม่เป็นรูปหัวใจแล้วนะลุงว่า เนี่ยมันตายตรงนี้เห็นไหมฮะ เห็นต้นข้างในนะเห็นแต่ลำต้นนิดนึงนะ เห็นโอ้ เนี่ย
วันนี้เต็มไหม
เนี่ยฮะน่าจะเป็นต้นนี้แหละนี่ที่มันเป็นลำต้นเนี่ย เนี่ยโอ้ตรงนี้มันไม่เห็นแล้วนะ เนี่ยฮะมันมีเนี่ยฮะมันมีไม้อยู่ตรงเนี้ยต้นนี้ละ ไม่เห็นแล้ว โอเคฮะ เราก็ไม่เห็นแล้วลุงต้นไม้รูปหัวใจก็ ไม่มีใครทำแล้ว เนี่ยอะไรนะ
ดูนี่ก็เป็นหัวใจเหมือนกัน
<laughs> ต้นลำใหญ่เนาะเอออยู่ที่จะตัดแต่ง ก็ตรงนี้ก็สวยฮะตรงนี้เป็นพื้นที่ที่แบบ มาเอาบรรยากาศนะครับ ตรงสวนสนใช่ไหมเออเดี๋ยวเราไปแวะดู โอเคฮะ เออ โอเคครับตรงนี้ก็ เดี๋ยวผมขออนุญาตลาตรงนี้เลยนะกันสำหรับต้นไม้รูปหัวใจของเราก็ไม่ได้ดูแล้วนะครับแต่ว่าตรงนี้ก็สวยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตลาตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวผมจะถ่ายตรงนี้ทำปกมันสวยมากเลย โอเคครับเราพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตลาตรงนี้ครับสวัสดีครับ สวยอ่ะ